ขอบคุณค่ะ นักดนตรีทุกคนซ้อมแล้วก็ซ้อม นักร้องซ้อมแล้วก็ซ้อมนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย แล้วก็กว่าจะจัดคิวลงตัวนะคะ <laughs> ตรงไหนอะไรยังไงดีก็ใช้เวลา แต่นั่นก็ไม่ใช่ความเหนื่อยมันเป็นความสุขที่บัวเองเนี่ยได้ทำ เพราะว่าชีวิตก็ค่อนครึ่งของชีวิตแล้ว หกสิบ กว่าแล้ว หกสิบ กว่านี่พอไหวไหมเนี่ยที่จะจัดต่อ ไหวเนาะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอีกสองบทเพลงนะคะที่ยังคงระลึกถึงพระองค์ท่าน นั่นคือเพลงที่ชื่อว่าเรารักในหลวง แล้วก็ก้าวตามพ่อพร้อมหรือยังล่ะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ อ่าเดี๋ยวนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนเบรกสองนะคะ ได้ค่ะ ตอนนี้คุณจำหลัดศิลกาธรมาแล้วนะคะ ใครที่ชอบน้ำซอสทราย เรามีแกรนด์เปียโนรอฝีมือคุณจำหลัดอยู่นะคะ สักครู่เดียวนะคะ เบรกที่สองนะคะ อ่า เชิญค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เชิญค่ะ อ่า คุณกรุณาพรนะคะ คุณแดงสิริวัล อ่า คุณชูใจ เอ้ย อวยชัยนะคะ คุณอวยชัย อ่า นะคะ อ่า จัดคิว จัดคิวเป็นหมู่ เป็นหมู่เลยนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ เชิญนะคะ ค่ะ
น่าจะแต่งเพลงด้วยแล้วก็ใส่เสียง ใช้สไปต่างหาก
ท่านจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่เป็นจิตอาสากันหลายที่หลายแห่ง ฉะนั้นอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ อย่าปล่อยให้มันตัวเลขเลยไปเลยไป ต้องตะครุบมันไว้ โดยการที่สรรหาอะไรดีๆนะคะ อยู่ไว้ในอารมณ์ท่านพร้อมหรือยังคะ พร้อมนะคะ มิวสิกเริ่มเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เรารักในหลวงแล้วก็ต่อด้วยก้าวตามพ่อจากคุณชูใจเพชรฉลาดเชิญค่ะ
ขอร้องเพลงในหลวง